แน่นอนว่าวันนี้จะพูดเรื่องอะไรวันนี้พูดเรื่องบทที่8นะฮะ12มหาภัยพิบัติถล่มโลกผมใช้คำนี้ ทำไมผมใช้คำว่ามหาภัยพิบัติถล่มโลกเพราะว่า พระคัมภีร์เนี่ย พูดถึงสิ่งซึ่งมาจากนอกโลก ประมาณ 6-7 อย่างด้วยกันนะครับดังนั้นถามว่า พระคัมภีร์เขียนละเอียดไหม ไม่ได้ละเอียด 100% แต่มีไกด์หรือมีแนวทางให้เราได้เข้าใจมากขึ้น นะครับ ดังนั้นเมื่อมีแนวทางให้เราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยหน้าที่ของนักศึกษาพระคัมภีร์อย่างผมเนี่ยผมเรียกว่านักศึกษาพระคัมภีร์นะ ก็คือได้ทำการหาข้อมูล บางตำราบอกว่า พระธรรมวิวรณ์เนี่ยไม่ใช่หนังสือวิทยาศาสตร์แต่ผมเถียงนะผมรู้สึกว่าก็ในเมื่อพระองค์เป็นผู้สร้างโลกทำไมมันจะไม่เป็นวิทยาศาสตร์ นอกจากพูดเรื่องมหาภัยพิบัติโลกแล้วเนี่ย จะพูดเรื่องเสียงแตรทั้ง7ของเหล่าทูตสวรรค์ซึ่งมีแตร7 ครั้งด้วยกันนะฮะทูตสวรรค์ก็ได้รับมอบหมายทำหน้าที่ เป่าแตรนะครับเมื่อเป่าแล้วก็จะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่จะถูกปลดปล่อยมาแตรก็คือการ ให้สัญญาณลักษณะของแตรท่านก็คงนึกออกเช่นแตรทหารก็เป็นแตรปลุกให้ตื่น แตรที่สองคือแตรที่ให้เตรียมตัวประจันบานเวลาเขารบกันเนี่ยก็ทหารเขาจะปล่อยแตรตะตะแดนก็ลุยกันเลยประจันบานในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เราจะพูดเรื่องพยานทั้งสอง หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินบ้างแล้วล่ะว่าพยานทั้งสองคือใครแต่ว่าวันนี้จะเจาะรายละเอียดมากขึ้นว่าท่านทั้งสองคือใครและมาเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ในอนาคตโลกแล้วก็พระธรรมวิวรณ์บอกอะไรเกี่ยวกับเราด้วยทั้งสามหัวข้อนี้นะซึ่งวันนี้เราจะมาร่วมหาคำตอบร่วมกันนะครับ เรามาดูวิวรณ์บทที่8ในวิวรณ์บทที่8ข้อ1บอกว่าเมื่อพระเมสสโปดกทรงแกะ ตราดวงที่7เกิดอะไรขึ้นครับ ความเงียบก็ครอบคลุมสวรรค์อยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง นานไหมครับครึ่งชั่วโมง นานไหมครับ
สำหรับผมนานไหม
ครึ่งชั่วโมงเงียบ ปกติสวรรค์เขาจะทำอะไรกัน สรรเสริญร้องเพลงแล้วทำไมเงียบอ่ะ เงียบครึ่งชั่วโมง
ฟังเหตุการณ์เลย
มีคนบอกผมว่า พระเยซูออกจากสวรรค์ เพื่อจะเสด็จมาอย่างโลก ในตอนนี้ดังนั้นสวรรค์เลยเงียบ เพราะว่าพระองค์ไม่อยู่ ก็โอเคนะก็ฟังดูว่าเป็นไปได้เพราะอยู่ดีๆจะเงียบทำไมมันไม่มีเหตุผลก็คือพระเยซูมากับใคร ก็มากับทูตสวรรค์ก็ในสวรรค์ไม่มีคนอยู่ไงคุณก็ใจยังก็ไม่มีใครอยู่อ่ะก็โอ้โหเลยเงียบเลย ใช่ไหมสวรรค์ก็เลยเงียบครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงของสวรรค์กับของโลกต่างกันไหม ท่านว่าต่างกันไหม หนึ่งวันของพระเจ้าเท่ากับ
พันปี
พันปี เรามาดูด้วยกัน โอเคนะฮะ มีนักวิทยาศาสตร์โบราณเนี่ยคนนี้ชื่อคลาวดิอุส ปโตเลมีนะครับเขาก็เอาข้อพระคัมภีร์ของคริสเตียนเนี่ยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยอยู่ในหนังสืออิสยาห์บทที่40ข้อ22นี้ฉบับไทยคิงเจมส์นะผมขออนุญาตใช้ไทยคิงเจมส์เขาบอกว่าคือพระองค์ผู้ประทับเหนือปริมณฑลของแผ่นดินโลก ในคิงเจมส์เวอร์ชัน ใช้คำว่า it is he that sits up on the circle of the earth ในภาษา วูเกตนะฮะฉบับวูเกตภาษาละตินก็ผมก็อ่านไม่ออกหรอกแต่ผมจับได้ว่าไอ้ตรง the circle of the earth เนี่ยอ่านว่า habitator หรือ habitat ก็เกี่ยวกับที่ประทับนี่แหละตัวเนี้ยนะฮะ ในอิสยาห์บทที่40เนี่ยก็หมายความว่าอะไร เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์สมัยโบราณเนี่ยเชื่อว่าโลกคือศูนย์กลางของจักรวาล ดังนั้นที่ประทับของพระเจ้าเนี่ยอยู่สุดขอบจักรวาลก็คือไกลมาก มันก็เลยเข้าแมทช์หรือเข้ากับทฤษฎีที่ว่าหนึ่งวันของพระเจ้าเท่ากับพันปีของมนุษย์ พี่น้องเข้าใจยังง่ายๆก็คืออะไรเวลาโลกหมุนพันรอบเนี่ย เท่ากับที่ประทับของพระเจ้าเนี่ยหมุนแค่รอบเดียว เข้าใจยังมันก็เลยสอดคล้องกันแมทชิ่งกันนะฮะ ก็เลยโอเค อ่ะนี่ก็คือ2เปโตรบทที่3ข้อ8ก็บอกวันเดียวของพระเจ้า เป็นเหมือนกับพันปีและพันปีก็เป็นเหมือนกับวันเดียว ข้อความนี้มาจากไหนก็มาจากพระคัมภีร์เดิมในสดุดี นะครับก็มีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นี่ผมเอามาจากพระคัมภีร์นะผมไม่ได้คิดเองนะ อ้าวต่อ ดังนั้นครึ่งชั่วโมง ของสวรรค์หรือของพระเจ้าเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ผมบอกแล้วว่าเราต้องเรียนคณิตศาสตร์ ด้วย เราถึงจะตีความพระคัมภีร์ได้ คือถ้าท่านเอาศาสนศาสตร์มาตีความพระคัมภีร์อย่างเดียวมันไม่ได้พระเจ้าสร้างโลกนี้พระองค์ ละเอียดยิบเลยนะผมจะบอกให้6 วัน 7 วันของพระองค์นี่ไม่ธรรมดาถ้าพระองค์สร้างโลก ถ้า1 วันของพระเจ้าเท่ากับ1,000 ปีของมนุษย์ผมก็ว่าพระองค์ใช้เวลา 6,000 ปีสร้างโลก วันปีที่ 7,000 พระองค์พักถือว่ามันสมกับอายุของโลกพอได้อยู่เดี๋ยวนี้คือวิธีมอง พระคัมภีร์แบบวิทยาศาสตร์ เรามาเรียนคณิตศาสตร์ด้วยกัน ต่อนะฮะ เปรียบเทียบเวลาของพระเจ้าและมนุษย์ ให้1 เดือนเท่ากับ30 วันนะจะได้เข้าใจง่ายๆ1 วันเท่ากับ24 ชั่วโมง1 ชั่วโมง60 นาทีและ1 นาทีเท่ากับ60 วินาทีดังนั้น1 วันของพระเจ้า24 ชั่วโมงเท่ากับ1,000 ปีของมนุษย์เดือนครึ่งวัน12 ชั่วโมงมันก็จะเท่ากับ500 ปีเราก็ไล่ไปเรื่อยๆ6 ชั่วโมงอ่ะ ก็คือครึ่งหนึ่งของ12 ชั่วโมงก็250 ปี3 ชั่วโมง125 ปี มีคนทำตารางเวลาให้ผมก็ไปก๊อปปี้เข้ามานะครับ2 ชั่วโมงก็ประมาณ83 ปี1 ชั่วโมงอ่ะ41 ปี45 นาทีอ่ะ31 ปี แล้วครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็เขาก็ละเอียดว่าเขาก็บอก20 ปี9 เดือน29 วัน23 ชั่วโมง42 นาทีกับอีก43 วินาที โอ้โห ต้องขอบคุณท่านผู้นี้นะครับที่ทำตารางเวลาให้เรานะฮะ ละเอียดมากนั่นหมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้ สวรรค์เงียบครึ่งชั่วโมงสมมุตินะครับสมมุติ เอาตามทฤษฎีที่ผมเสนอพี่น้องไปตะกี้นี้สึนามิหรือแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น วันที่11 มีนาคมเป็นวันที่สวรรค์เริ่มเงียบ ปี 2011 ท่านคิดว่า หลังจากเสร็จสิ้นครึ่งชั่วโมงของสวรรค์เนี่ยมันจะจบในปีไหนท่านก็ง่ายๆท่านก็20 ปี9 เดือน29 วัน23 ชั่วโมง42 นาที43 วินาทีเอามาทำอะไรเอามาบวกกับไอ้11 มีนาคม ปี 2011 เดี๋ยวเวลาเราเรียนพระคัมภีร์เนี่ยมันต้องใช้ทฤษฎีด้วยเพราะการตีความมันงงมาก ตอนที่อิสยาห์บอกว่าหญิงคนหนึ่งหญิงคนพระเจ้าคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายเนี่ยใช้เวลา800 ปีนะพี่น้อง แต่มีคนเจอว่าเด็กคนที่ว่าจะมาเกิดคือใครโหราจารย์โหราจารย์เป็นใคร โหราจารย์เป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนยิวคนยิวสนใจไหมเลิกสนใจไปแล้วแต่ขอบคุณพระเจ้ามี2 คนที่สนใจ ซิเมโอนใช่ซิเมโอนกับอันนาที่เขาขอเห็นพระผู้ไถ่แล้วก็ได้เห็นพระกุมารตอนไปเข้าสุนัข ซิเมโอนกับนางอันนาครับ ก็มีคนยิวที่สนใจเรื่องนี้เรื่องการกลับมาของพระเยซูหรือกษัตริย์มาบังเกิด อย่างนั้นคนยิวปัจจุบันที่เป็นที่เชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซูเนี่ยมีแค่ 1% เอง เรียกตัวเองว่า Messianic Jew นะฮะมีแค่ 1% ในขณะที่ตอนนี้คนยิวกลับบ้านไปเยอะแล้วนะเป็นหลายล้านคนแล้วนะเกือบ10 ล้านคนแล้วเนี่ยประมาณ 7-8 ล้านคนนะมีคนยิวแค่ 1% ที่เป็น Messianic Jew หรือเชื่อพระเยซูว่าเป็นพระผู้ไถ่แล้วก็จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเทียบกับประเทศไทย 1% ของยิวกับ 1% ของคนไทยนะของเขาเยอะกว่าเรานะ เพราะของเราประชากรเราเกือบ70 ล้านคน เนี่ยเรา 1% ของเรามีแค่เท่าไหร่ก็ประมาณ 700,000 ถ้าคนยิวมี7 ล้านคนเขา 1% เขาก็มี 700,000 โอเคจำนวนคนอาจจะเท่ากัน แต่จำนวนผู้เชื่อของเขามากกว่า งงไหมไม่งงนะเพราะว่าฐานจำนวนตัวเลขอ่ะของเราตั้ง70 ล้านเนี่ยเรามีคนเชื่อแค่ 1% ครึ่งหนึ่งเป็นแคทอลิก เนื้อโปรเตสแตนต์ถือว่าน้อยมากเนื้อถ้าการประกาศของท่านไอ้20 ปีที่เหลือเนี่ย ท่านจะอยู่ถึงไหมตอนนี้ผม46 47แล้วอีก20 ปีผมก็60 กว่าแก่ฟันร่วงหมดปาก ผมก็ต้องถ่ายทอดให้ลูกแล้วล่ะใช่ไหมแต่ขอบคุณพระเจ้าปีนี้มันไม่ใช่วันสิ้นโลกผมเชื่อว่าไม่ใช่วันสิ้นโลกละอย่างหลายคนกลัวนะหลายคนก็บอก21 ธันวาคมโอเคมันเป็นปฏิทินมายาผมยอมรับว่าช่วงนี้มันอาจจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นบ้าง แต่มันไม่ใช่วันสิ้นโลกเพราะพระสัญญาของพระองค์มันยังไม่สิ้นสุด ถูกป่ะนั้นคำพยากรณ์มันยังไม่ได้จบ นั้นเมื่อคำพยากรณ์ไม่จบเนี่ย มันไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะเป็นยังไงแต่ตรงเนี้ยพระเจ้ากำลังเปิดเผยให้พวกเรารู้ว่า ท่านยังมีเวลา20 กว่าปี โอเคไหมครับ วิวรณ์บทที่8ข้อ2แล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ที่ยืนอยู่หน้าพระเจ้านั้นได้รับพระราชทาน แตร 7 คัน หลังจากแกะตาดวงที่7ไปแล้ว นะครับ เงียบครึ่งชั่วโมงไปแล้วปุ๊บตอนนี้ครึ่งชั่วโมงนั้นกำลังดำเนินอยู่ในโลกของเรา อาจจะเป็น20 ปีกว่าๆที่ผมว่าก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ จริงๆผมอยากให้เป็นแบบ20 ปีเพราะถ้าบอกเอาเป็นปีนี้ไม่เอาปีนี้ยังไม่พร้อมใช่ไหมปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ค่อยมีเวลาหน่อยแหมพระเจ้านะให้เวลาเราหน่อยอย่าบีบคั้นกันมากอะไรเงี้ย โอเค20 ปีพอไหว ปุ๊บ ตอนนี้ก็เริ่มมอบแตรแล้วให้ทูตสวรรค์ไปเป่าแล้วก็มารับกันไป7 คัน เอาเรามาดูรายชื่อทูตสวรรค์ด้วยกันนะฮะ ผมปรากฏว่าในพระคัมภีร์ยิวเนี่ยอันนี้เป็นตำราหรือว่าพระคัมภีร์ของ คนยิวโดยแคทอลิกเอามาแปล นะครับเรียกว่าสารบบที่สองพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะฮะ ในโทบิตซึ่งท่านไม่คุ้นแน่นอนมันเป็นพระคัมภีร์ของคนยิวเรียกว่าโทบิต แต่แคทอลิกก็เอามาแปลนะ ในบทที่12ข้อ15บอกว่า ข้าพเจ้าคือราฟาเอล หนึ่งในบรรดาทูตสวรรค์7องค์ ซึ่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีทูตสวรรค์7องค์เนี่ยอยู่ที่ไหน
เฉพาะพระพักตร์
ก็คือเฝ้าอยู่หน้าพระพักตร์ของพระเจ้าทำหน้าที่อะไร รับคำสั่งพิเศษ นี่ชื่อมาโผล่มาหนึ่งชื่อคือราฟาเอล แต่ในคัมภีร์ที่โปรเตสแตนต์สมาคมคริสตแปลเรารู้จักแค่สองชื่อคืออะไรมีคาเอลกับกาบิเอลหรือกาเบียน นะครับเดินชื่อเหล่านี้ เราไปหาจากไหนแน่นอนตำราของโปรเตสแตนต์จะไม่มีท่านต้องศึกษาของแคทอลิกและหนักไปกว่านั้นท่านต้องศึกษาของพระคัมภีร์ยิวด้วยเพราะอย่าลืมว่ารากของพระคัมภีร์มาจากภาษาฮิบรู ความเชื่อของคริสเตียนมาจากไหนก็ต้องมาจากคนยิว เขาเป็นรากของเจสซี ใช่ไหมกษัตริย์ดาวิดเกิดจากเจสซี่ ดังนั้นถ้าเราจะเรียนเรื่องพระเยซูเราก็ต้องไปที่รากของเจสซี่หรือรากของดาวิดก็คือเราก็ต้องเรียนภาษาฮิบรูหรือเรียนพระคัมภีร์ยิวด้วยดังนั้นผมก็ ขอนำข้อมูลตรงนี้มาให้พี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้ศึกษาเพิ่มเติมดังนั้นท่านเปิดพระคัมภีร์ของท่านมันจะไม่มีเพราะว่าโปรเตสแตนต์เขาเอาออกเขาไม่เอา ทำไมเขาไม่เอา ก็สรุปง่ายๆทำไมเหลือแค่66เล่ม ทำไมต้อง66อีกแล้ว เขาเอาออกประมาณผมไม่แน่ใจประมาณ 7-8 เล่มเขาสรุปอย่างนี้นะว่าทำไมพระคัมภีร์ถึงเหลือ66เล่มเขาบอกทุกเล่มเล็งไปถึง พระเยซูเป็นพระเจ้า มีการประชุมกัน ที่สมัยก่อนที่สภาไนเซียเนี่ยตอนที่ คอนสแตนตินซึ่งเป็นซีซ่าเนี่ยอนุญาตให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของโรมันเนี่ยหรือเรียกว่าโรมันคาทอลิกเนี่ย เขาก็เลยมีการสังคายนามพระคัมภีร์ แล้วก็ เอากันแต่หลังจากโปรเตสแตนต์มาแยกออกจากคาทอลิกเมื่อ500 ปีที่แล้วเนี่ย ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้เรียนพระคัมภีร์เหล่านี้นะผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลมานะอันนี้ก็เป็นพระคัมภีร์1เอโนบทที่20ข้อ1ถึง8นี่เป็นภาษาอังกฤษ ก็เขาก็จะมีตัวเลขมีรายชื่อให้เห็นนะฮะตรงนี้ อูริเอล ราฟาเอล เลกูเอล มีคาเอล ซาลาคาเอล กาบิเอล และลามีเอลนั่นก็คือรายชื่อของ7ทูตสวรรค์หรือทูตสวรรค์ทั้ง7ที่รับ แตร ไปเป่า 7ชื่อด้วยกันอยู่ในหนังสือ1เอโนคบทที่20ข้อ1ถึง8รายละเอียดของเรื่องผมก็ยังไม่ได้อ่าน ว่า1เอโนคเขียนว่าอะไรบ้างแต่เวลาเขาอ้างอิงพระคัมภีร์เนี่ย มันก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมว่าเอ๊ะคุณไปเอาชื่อมาจากไหนเขาก็อ้างอิง1เอโนคให้ท่านฟังถามว่าเอโนคมีพูดถึงในพระคัมภีร์ใหม่นะมีนะครับ ซึ่งมันแปลกว่าทำไมคริสเตียนโปรเตสแตนต์ไม่แปล ไม่เอามาเป็นสารบบ การที่เราหนังสือเหล่านี้ไม่มีเนี่ยท่านอย่าตกใจนะเพราะว่ามันเขาบอกว่ามันไม่ได้เล็งถึง พระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ไถ่หรือพระเจ้าเขาก็เลยเอาออกเขาบอกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของชาวยิวเฉยๆดังนั้นท่านไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่เวลาท่านไม่ต้องรู้ก็ได้มันเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยไม่รู้อะไรเลย เราก็เลยเหมือนแบบขาดไง มันไม่ครบไงเหมือนให้รถมาขับแต่ไม่ได้ให้ safety belt คุณเข้าใจว่าให้มอเตอร์ไซค์มาขับแต่ไม่ได้ให้หมวกกันน็อก เข้าใจยังคือคุณก็ไปได้เหมือนกันคุณก็ขับไปได้แต่คุณเฮ้ยมันเหมือนอุปกรณ์ไม่ครบอ่ะ แล้วเราก็ดำเนินชีวิตอย่างอะไร อย่าง เสียวๆเพราะอะไรอ้าวไม่ได้ใส่ safety belt อ้าวไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมันเลยชีวิตมันก็เลยดูเหมือนไปได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
เอโนคก็มีอาจารย์ภาคที่14
ครับอยู่ในไหนนะอยู่ในหนังสืออะไร
ดาค่ะ
ยูดาใช่ไหม เขาเขียนว่าไงครับ
คนเหล่านี้แหละที่เอโนคซึ่งเป็นคนชั่วเมื่อถูกนับจากอาดัมได้พยากรณ์ไว้ว่านี่แน่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์เป็นกลุ่มหนึ่ง
ยูดาข้อ14เห็นไหมฮะพูดถึงหนังสือเอโนค
14
นะครับเห็นไหมฮะแต่เราไม่ได้แปลไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเอโนคเขียนเรื่องอะไรเห็นไหมฮะดังนั้นชื่อของทูตสวรรค์มันก็เลยไม่ถูกโชว์ขึ้นมาเห็นว่ามันเป็นลูกโซ่ไปหมดเลยนะครับ ต่อนะครับ วิวรณ์บทที่8ข้อ3อ่านพร้อมกัน1 2 3และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำออกมายืนอยู่ที่แท่น พระเจ้าได้ทรงประทานเครื่องหอมเป็นอันมากแก่ทูตองค์นั้นเพื่อให้ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงบนแท่นทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้น อันนี้ผมต้องขยายความอีกนิดนึง ตะกี้ ทูตสวรรค์กี่องค์7อันนี้อีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่8คือท่านต้องเข้าใจว่าบนสวรรค์เนี่ยทูตสวรรค์เยอะไหม โอ้เยอะมากมากมายเนื่องท่านอย่างงงว่าเฮ้ยทำไมมีอีกองค์นึงอ่ะอีกองค์เดี๋ยวจะมีอีกหลายองค์โผล่ขึ้นมาท่านก็จะงงแล้วเอาแล้วไอ้7องค์นั้นไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องห่วง นะฮะ เดี๋ยวมันเป็นกฎแสนแสนท่านต้องเข้าใจเยอะมาก ดังนั้น7องค์นั้นถือแต่องค์นี้ถือกระถาง อีกองค์หนึ่งแต่องค์นี้ไม่เกี่ยวกับ7องค์นั้นคนละองค์กันไม่เกี่ยวกันนะครับ ยืนอยู่ที่แท่น พระเจ้าประทานเครื่องหอม ไปทำอะไรก็ บูชาแด่พระเจ้าพระเจ้าชอบเครื่องหอมเครื่องหอมบูชาถ้าท่านสังเกตในพระคัมภีร์เดิมจะพบว่าโอ้เครื่องหอมนั้นก็เป็นที่โปรดปรานสุดท้ายในพระคัมภีร์ใหม่ก็บอกว่าเครื่องหอมที่พระองค์โปรดปรานมากที่สุดก็คืออะไรก็คือชีวิตของเรานั่นเองเป็นเครื่องหอม ที่มีชีวิตถูกไหมฮะดังนั้น เอาเครื่องหอมที่พระเจ้ามีอยู่แล้วมาผสมกับอะไรคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงท่านว่าคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงคืออะไร ใครอยากตอบบ้าง คำอธิษฐานของธรรมิกชนคืออะไร
ภาวนา
ที่เป็นเครื่องหอมมาคืออะไรอธิษฐานว่าอะไร
ขอให้เป็น ขอให้เป็นของพระองค์มาตั้ง
ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่
ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย
ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์หอมไหมครับ
ยกโทษ
คำอธิษฐานอะไรที่จะกลายเป็นเครื่องหอมของธรรมิกชนที่ไปผสมกับเครื่องหอมของพระเจ้าท่านคิดว่าอะไร จะกลายเป็นคำอธิษฐานนั้น อธิษฐานว่าอะไร ตะกี้บอกว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ก็ยังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า
มัน อะไรนะฮะ
ขอให้เป็นไปตามพระทัยของ
ของเป็นไปตามพระทัยของพระองค์ก็ยังไม่ใช่
พระเจ้าขอพระทัยก็คือคำสรรเสริญ
ถูกต้อง แล้วเราสรรเสริญพระเจ้าไหม ส่วนใหญ่เราทำอะไร พระบิดา อวยพรให้ธุรกิจดีๆหน่อยพระบิดา นามันไม่งามเลยพระบิดาโอ้แล้วก็ไม่ใช่ขอแล้วคำควรพระบิดา ธุรกิจไม่ดีลูกมันไม่เห็นมาหาเลยอ่ะไปเรื่องเป็นเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเลย กลายเป็นขอเพื่ออะไรเพื่อเนื้อหนัง จริงๆแล้วทุกครั้งเลยนะคริสเตียนเนี่ยผมบอกเลยทุกครั้งที่คุณอธิษฐานเนี่ยหรือท่านอธิษฐานเนี่ยท่านต้องสรรเสริญพระเจ้าก่อน เดินสิ่งที่พระเยซูสอนเราเนี่ยคำอธิษฐานของพระเยซูเลยคืออะไร เริ่มด้วยการสรรเสริญพระเจ้าก่อน เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระเจ้าก่อนอันนี้ถึงจะเป็นเครื่องหอมของธรรมิกชน คือยกย่องพระเจ้า พระที่นั่งของพระองค์บัลลังก์ของพระองค์สูงสุดเราต้องให้เกียรติพระองค์เพราะอะไร เพราะถ้าเราจะขอ สิ่งดีๆจากพระองค์เนี่ยเราก็ต้องยกย่องเหมือนเราจะขอตังค์พ่อก็ต้องชมพ่อก่อนถูกไหมผมเน้นเรื่องนี้ตลอดเลยนะ เฮ้ยถ้าท่านจะขออย่างนั้นท่านต้องชมพ่อก่อนโอ้พ่อดีอย่างนั้นพ่อดีอย่างนี้พ่อน่ารักพ่อมีสง่าราศีพ่อสมบูรณ์แบบพ่อบริบูรณ์พ่อเป็นคนมั่งคั่ง ขอพระองค์ขอพระพรขอพระองค์ตามความมั่งคั่งของพระองค์ คือคุณจะไปขอแบบระบุนะผมจะบอกให้ ถ้าท่านไปขออธิษฐานระบุเจาะจงเนี่ยท่านก็จะได้ตามที่ท่านขอ แต่ถ้าท่านขอพระเจ้าตามความมั่งคั่งของพระองค์ท่านจะได้อะไร ก็ได้ตามความมั่งคั่งของพระองค์อะแล้วพระองค์มั่งคั่งแค่ไหนอะโอ้โห ทั้งจักรวาลเอเมนไหมครับ ถ้าท่านไประบุโอ้ขอรถหนึ่งคันท่านจะได้รถแค่หนึ่งคัน เข้าใจว่าอย่าไปขอเป็นวัตถุ บางครั้งเนี่ยแต่สิ่งสำคัญที่ผมว่าพระเยซูหรือพระเจ้าแคร์ที่สุดคืออะไรคือจิตวิญญาณของมนุษย์นะ ถ้าท่านขอเพื่อจิตวิญญาณของมนุษย์นะ ท่านจะได้เพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นด้วยเหมือนที่เราร้องเพลงด้วยเป็นข้อพระคัมภีร์ด้วยจงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะ
เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้
นั่นไง สิ่งเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงคือท่านไม่ต้องขอเลยเพราะพระองค์อะไรเพิ่มเติม เพิ่มและเติมให้ท่านโดยที่ท่านไม่ต้องขอแต่สิ่งที่พระองค์ขอคืออะไรจงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรก็คือการประกาศไงแผ่นดินของพระเจ้ามีแผ่นดินแล้วไม่มีคนจะมีแผ่นดินไปทำไม หรือไม่มีแผ่นดินจะอยู่ รวยไปแล้วไม่มีบ้านจะอยู่ไปอยู่ต่างประเทศเอาไหม มันก็ไม่เอา ต่อนะ บทที่8ข้อ4ก็บอกว่าและควันของเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลายจากมือทูตสวรรค์สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า หลังจากนั้นจบไปแล้วนะลอยจบไปแล้วนะอันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง วิวรณ์บทที่8ข้อ5แล้วทูตสวรรค์องค์นั้นองค์เดิมเนี่ยแหละฮะก็นำกระถางไปบรรจุไฟ จากแท่นจนเต็มใช้กระถางเดิมนะเพราะเครื่องหอมเสร็จหมดแล้วลอยไปแล้ว แล้วโยนกระถางนั้นลงบน แผ่นดินโลก sound effect sound effect ทำให้เกิดเสียงฟ้าร้อง เสียงต่างๆฟ้าแลบและ แผ่นดินไหวโอ้โหท่านต้องนั่งเก้าอี้สั่นเลยนะเห็นไหมฮะ ท่านเข้าใจยังแผ่นดินไหวญี่ปุ่นมันเกิดขึ้นแล้วนะแล้วมันจบไปยังแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น มันอีกเกิดอีกไหม หลังจากแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเกิดอีกหลายประเทศนะ
ที่เฮติที่
เอ้ยเฮติมันก่อนเฮติก่อนญี่ปุ่น
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ใช่ หลังจากญี่ปุ่นก็มีนิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็แผ่นดินไหว เกิดกันใหญ่เลยทีเนี้ยและนี่ทูตสวรรค์เหวี่ยงกระถางลงไปอ่ะ ผมพูดอีกมุมหนึ่งก็คือตอนที่ คาอินกับอาเบล หลังจากคาอินฆ่าน้องชายตัวเองเสียชีวิตเนี่ยเลือดของอาเบลเนี่ยร้องไปถึงไหน ร้องถึงสวรรค์ เดิมคำอธิษฐานของธรรมิกชนในที่นี้นอกจากเป็นคำอธิษฐานเกี่ยวกับการสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยเป็นคำอธิษฐานอะไรครับ เป็นการอธิษฐานร้องคร่ำครวญ ต่อโลกเพราะโลกได้ทำบาปเยอะแล้วพระเจ้าก็ใจดีมากเลย คือพระองค์จะไม่ทำลายโลกแล้วเช่นตัวอย่างเช่น สมัยอับราฮัมสัญญาให้อะไร ให้คานาอันกับอับราฮัมถูกไหมฮะอิสอัคและยาโคบแต่อับราฮัมอิสอัคและยาโคบได้อยู่คานาอันไหม เพราะอะไร พระคัมภีร์ใช้ว่าเพราะบาปยังไม่เต็มขนาดที่ไหนที่คานาอันเข้าไปเอาไม่ได้ มันต้องแบบชั่วมากๆอ่ะมันถึงต้องทำลายเหมือนอะไรเหมือนโซโดมโกโมราคือมันต้องชั่วมากๆเหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนกันคำอธิษฐานขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเสร็จเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วโลกต้องจัดการโลกแล้วโลกมันสกปรกมากโลกมัน ขี้โกงมากขนาดภาวะโลกร้อนเกิดสึนามิเกิดน้ำท่วมเกิดพายุเกิดอะไร คนเลิกไหม เลิกโกงกินกันไหม
ไม่เลิก
น้ำท่วมประเทศไทยนักการเมืองคิดออกไหม
ยิ่งมีไปใหญ่เลย ยิ่งมีมากขึ้น
พี่น้องเนี่ยผมเล่าเรื่องจริงหนึ่งให้ฟังตอนที่น้ำท่วมเกิดอะไรขึ้นไหม ถ้าคุณยืนที่ริมถนนตอนน้ำท่วมนะรถทุกคันจะเรียกคุณให้ขึ้น แปลกไหม อ้าวพี่จะไปไหนขึ้นเลยฟรีด้วยโหไปส่งถึงที่ผมนี่แบบดีมากแต่เวลาน้ำลดเกิดอะไรขึ้น
ไม่สนใจ
เขาเรียกคุณไหม
ไม่
ไม่เรียกเหมือนอะไร
ไม่สนใจ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนไม่รู้จักเลย เฮ้ยงงอ่ะงง
ไม่
คุณไงครับเวลามีภัยพิบัติก็สำนึกกันก็รักกันนะในหมู่บ้านอ่ะแต่น้ำลดละบ้านติดกันยังไม่คุยกันเลยเฮ้ยแต่ตอนน้ำท่วมคุยกันนะโอ้ยหัวอกกันเดียวกันเฮ้ย
กรุงเทพเห็นชัดนะอาจารย์นะเขาบอกว่าพระเจ้าตีสอนเที่ยวนี้ทำให้คนเห็นน้ำใจกัน
น้ำใจแต่น้ำลดแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เดิมใช่ไหม
นี่ไงเดินภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดขึ้นกี่ครั้งในโลกนะมนุษย์สำนึกไหมครับ
ไม่
ไม่สำนึกแผ่นดินไหวเกิดไม่รู้กี่ครั้ง ญี่ปุ่นกลับใจไหมมาเป็นคริสเตียน คนไทยกลับใจไหม
อาจจะมีบ้าง
บ้าง
อาจจะ
ชาวเล
บางคน
เราไม่รู้
อะเยอะ
กลับใจแต่บอกแล้วภัยพิบัติไม่ได้ทำให้คนกลับใจนะภัยพิบัติเป็นการตีสอน คนที่สำนึกเท่านั้นถึงจะกลับใจ
ความทุกข์ยาก
ความทุกข์ยากทำให้มนุษย์ร้องหาพระเจ้า ถูกไหมแต่เวลามนุษย์สบายก็เหมือนเดิมก็คือพระเจ้าไม่รู้จัก นะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นภัยพิบัติฟ้าร้องฟ้าแลบแผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นการเตือนมนุษย์เท่านั้นเอง ต่อนะฮะ บทที่8ข้อ6และทูตสวรรค์7องค์ถึงคิวเขาละ7องค์ที่ถือแตรทั้ง7นั้นต่างก็เตรียมพร้อมที่จะเป่า นะฮะแล้วไม่ได้เป่าพร้อมกันด้วยเป่าทีละองค์เป่าปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเรามาดูกันว่าเกิดอะไรบ้าง นะครับผมใช้หัวข้อตรงนี้ว่า แตรของทูตสวรรค์เนี่ยก็คือภัยพิบัติจากนอกโลก เพราะ เดี๋ยวท่านดูนะมันเป็นเซตเลยนะมันเป็นกลุ่มหรือว่ามันเป็นแพ็กเกจหรือมันเป็นเรื่องเดียวกันที่มันมาจากข้างนอกมันไม่ได้เกิดจากข้างในโลกมันเกิดจากข้างนอกโลกนะครับ